สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมา ดูเรื่อง เอ่อพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ที่ มีน้อยนะครับ แล้วก็นานๆจะเจอสักครั้งหนึ่งนะครับ ก็คือพิมพ์ เจดีย์ชลูดนะครับ ลักษณะพิมพ์เจดีย์ชลูดนี่ก็ มีลักษณะของ พิมพ์ทรง เส้นนี้ค่อนข้างจะตรงนะครับ นะ แล้วก็ มีเส้นโค้งซุ้มเหมือนกอไก่ครับคล้ายๆกอไก่นะลักษณะคล้ายๆกอไก่ ครับ แล้วก็มีการเอียงนะฮะบางคนก็เรียกว่าเจดีย์เอียงนะครับบางคนก็เรียกว่าเจดีย์ชลูดนะฮะก็คือโครงสร้างของพุทธศิลป์ของพิมพ์ทรงเจดีย์นะครับ ตอนนี้ อย่างที่ผมบอกประจำนะครับก่อนที่เราจะตัดสิน พิมพ์ทรงไหนก็ตามเนี่ยฮะต้องดูเนื้อให้ขาดก่อนนะครับเนื้อต้องใช่ก่อนนะครับถ้าเนื้อไม่ใช่ก็ไม่ต้องคุยต่อครับ นะ เพราะฉะนั้น อองค์เนี้ยเราดูเนื้อยังไงนะครับองค์เนี้ย เป็นเนื้อ ค่อนข้างจะมีปูนสุกเยอะนะครับแล้วก็มีตังอิ้วมากนะครับ อันนี้เป็นพระยุคหลังแน่นอนนะครับยุคหลัง ใกล้ๆไปทางเนื้อบางขุนพรหมนู่นแหละครับ ก็คือมีตังอิ้วนะฮะดูสีตังอิ้วนะฮะน้ำมันตังอิ้วขึ้นมาชัดเจนนะครับเนี่ยลักษณะสีตังอิ้วจะเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วก็ เนื้อปูนสุกจะฟูๆนะครับ ออกคล้ายๆไปทางบางขุนพรหมแล้วองค์นี้ครับ แต่ก็ยังอยู่ในกรอบของวัดระฆังอยู่นะครับ เพราะฉะนั้น สิ่งที่ดูชัดๆนะฮะก็มีหลายเรื่องนะครับอย่างเช่นความกร่อนนะฮะ ทำให้เห็นภาพ มวลสารต่างๆรอยเด่นชัดเจนนะครับเนี่ยฮะลักษณะอย่างนี้ ความเหี่ยวความฉ่ำความนวล ทั้งในส่วนที่เป็น กร่อนส่วนกร่อนนะครับเห็นไหมฮะว่ามีความเหี่ยวความฉ่ำความนวลอยู่ในนี้นะครับเห็นไหมฮะ ความไม่สม่ำเสมอ มีการงอกมีการกร่อนหายไปและมีการงอกนะครับ ในจุดที่ เป็นพื้นที่ ข้างๆนะครับก็จะมีความเหี่ยวความฉ่ำความนวลนะครับ มีรอยปลีแยกอะไรก็ตามเนี่ยจะมีพัฒนาการสอดรับกันตลอดเวลานะครับ ตรงเส้นซุ้มก็จะมีการกร่อนแล้วก็มีการงอกของมวลสารนะครับ ทุกระดับทุกแบบนะครับเนี่ยฮะลักษณะที่จะปรากฏให้เห็น นะฮะมวลสาร นูนมวลเหี่ยวฉ่ำนวลนะครับ เห็นชัดเจนนะครับนะฮะ ไม่ว่าจะตรงซุ้มหรือว่าตรงหน้าก็แล้วแต่นะครับ ตอนนี้ ลองดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังนี้ก็จะมีความเหี่ยวชัดเจนเพราะว่าเป็นลักษณะที่ ผิวค่อนข้าง เรียบใช่ไหมฮะพอมีอะไรงอกขึ้นมานิดหนึ่งก็จะเห็นชัดเจนนะฮะนี่คือความหมายของความเหี่ยว นี่ถ้าเราใช้กล้องไฟวงแหวนส่องนะครับจะเห็นเป็นเส้น เล็กๆนะฮะเป็นความเสี้ยนเล็กๆอยู่ในเนื้อนะครับแต่ถ้าใช้กล้องไฟ สามสิบเอ็กซ์ ทางเดียวนะครับจะเห็นเป็นเส้นใสๆซ้อนทับอยู่ข้างบนนะครับ แล้วก็มีเส้น ปูไต่นะครับมีเส้นปูไต่นะครับ หนอนด้นก็วันนี้ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะองค์นี้แต่ว่าตังอิ้วครอบคลุมหมดเลยนะครับ นะแต่รอยปูไต่ชัดเจนนะครับนะรอบองค์เลยนะครับความเหี่ยวมีทุกจุดครับไม่ว่าตรงไหนก็ตามนะโดยเฉพาะด้านหลังนี่เหี่ยวหมดเลยครับนะฮะ ลักษณะความเหี่ยวก็คือความไม่เรียบนะครับความไม่เรียบของผิวต่างๆมากมายอย่างนี้นะครับนี่ฮะ เราเรียกว่าความเหี่ยวและความเหี่ยวนี้ก็จะปรากฏ มีความทับซ้อนการงอกนับชั้นได้นะครับไม่ใช่เหี่ยวโดยไม่มีชั้นอย่างนี้ก็ไม่ใช่ครับ นะฮะคือลักษณะที่ปรากฏเป็นอย่างนี้นะครับด้านข้างนะครับจะให้ดูนะครับด้านข้างนี้ก็จะเห็น ลักษณะของการ รอยตัดนะครับรอยตัดรอยตัดเฉียงๆนะครับ แล้วก็มีการงอกของปูนดิบ นะปูนสุกแล้วก็ตังอิ้วนะครับอันนี้กรณีนี้ตังอิ้วชัดเจนนะครับแล้วก็มีการงอกเห็นไหมฮะ ปูนดิบ กับตังอิ้วนะฮะงอกบนสันนะครับปูนสุกงอกในร่องนะฮะ นี่คือลักษณะที่จะเห็นได้ทั่วไปนะครับเราต้องเห็นอย่างนี้นะครับ แล้วก็ที่นี่ด้านล่างนะครับด้านล่างก็จะเห็นอย่างนี้นะครับแล้วเราดูเนี่ยครับด้านข้างเนี่ย ตรงนี้ทำยากที่สุดก็คือในส่วนของปูนดิบ นะฮะที่งอกสูงสุดนะครับแล้วก็น้ำมันรอบๆแล้วก็ปูนสุกนะครับแล้วก็มีคราบต่างๆ ตามสมควรนะครับลักษณะเหล่านี้นะฮะ คือลักษณะที่เราดูว่าอย่างนี้ทำเก๊ยากมากนะครับ ใครจะมาทำได้ละเอียดละออขนาดนี้นะฮะเม็ดปูนสุก กับเม็ดปูนดิบงอกขึ้นเป็นจุดๆๆๆเนี่ยครับเหมือนเปลือกหอยครับเนี่ยใครดูเปลือกหอยเป็นแล้วตรงนี้จะเข้าใจเลยครับเนี่ยฮะเห็นไหมฮะเหมือนเปลือกหอยไหม เหมือนกันเลยเนี่ยหลักการที่เราถือว่าแท้ก็คือดูตรงนี้ครับ นะ นะ ถ้าไม่มีลักษณะอย่างนี้แล้วเราก็ อย่าเพิ่งไว้ใจครับ เนี่ย อันนี้ด้านข้างอีกด้านหนึ่งนะครับอันนี้ก็ชัดเจนนะครับอันนี้มีความกร่อนบ้างเล็กน้อยนะครับ แต่ลักษณะการงอกก็ยังเหมือนเดิมนะครับไม่มีอะไรแตกต่าง สีตังอิ้วยังอยู่นะครับ นะฮะด้านนี้ก็เหมือนกันรอยตัดเฉียงนะครับเห็นไหมฮะ ดูตรงนี้ง่ายเลยครับนี่เขาบอกว่าดูข้างดูอะไรดูอย่างนี้เลยครับเนี่ยดูหลักสามบวกสองในด้านข้าง นะเหมือนเปลือกหอยไหม งอกปูนดิบปูนสุกตังอิ้วนะครับ ขึ้นมาชัดเจนไหมนะความเหี่ยวความฉ่ำความนวลชัดเจนไหม ครับนะฮะ ลักษณะอย่างนี้ครับง่ายเลยครับใช่ไหมฮะ พอมาดูด้านหน้านะจะชัดนะฮะอันนี้รูปซูมเข้าไปเราจะเห็น ลักษณะของมวลสารมนนะครับนูนมนเหี่ยวฉ่ำนวลเห็นไหมฮะ คือมนเนี่ย เฉพาะด้านนอกครับด้านข้างยังไม่สำคัญด้านข้างนี่ไม่ไม่ไม่เป็นประเด็นนะครับประเด็นก็คือมนด้านหน้านะครับแล้วก็เหี่ยวด้วยครับไม่ใช่มนกลมๆนะฮะไม่ใช่มนเรียบๆนะฮะ เหี่ยวด้วยนะฮะเห็นลักษณะความเหี่ยวของเม็ดเห็นไหมฮะ ถ้าดูองค์จริงนะจะเห็นชัดนะฮะแต่นี้ขีดจำกัดของกล้องครับ ได้แค่นี้ครับเนี่ยฮะ ลักษณะของนูนมนเหี่ยวนะครับเนี่ยฮะเห็นไหมครับ แล้วทั้งหน้านี่เหี่ยวหมดแล้วนะครับนะฮะแล้วตัวมวลสารก็เหี่ยวด้วยนะครับ ตัวหน้าอกก็เหมือนกันครับตัวหน้าอกก็จะมีนะฮะเดี๋ยวรูปต่อไปจะชัดก็จะชัดในตรงหน้าอกจะซูมตรงหน้าอกนะครับ เนี่ยฮะ จะเห็น นะฮะลักษณะของมวลสาร นะฮะ ทั้งมวลสารก็งอก นะฮะมวลสาร สามลักษณะนั้นก็งอกนะครับเหี่ยวทุกจุดนะครับเหี่ยวทั้งในร่อง เหี่ยวทั้งมวลสารนะครับนี่ก็คือลักษณะของความเหี่ยวฉ่ำนวลนะครับ ที่ฐานเนี่ยฮะ จะเห็นมวลสารอยู่ข้างในชัดเจนนะครับ เนี่ยฮะการงอกของปูนสุกข้างในเนื้อนะครับเห็นเป็นคราบขาวๆฟ้าๆ เหมือนก้อนเมฆที่ลอยอยู่บนท้องฟ้านะฮะอันนี้ถ้าใช้กล้องไฟวงแหวนส่องจะชัดเจนมากครับ แต่ถ้าใช้กล้อง กล้องไฟทางเดียวส่องจะเห็นผิวการงอกของปูนดิบลอยอยู่บนสันนี้ชัดเจนนะ สองอันประกบกันใช้ได้เลยครับ นะโอกาสพลาดน้อยมาก ครับนี่ฮะให้ดูด้านข้างของฐานเห็นไหมฮะความนุ่ม สำหรับไล่ชั้นนะครับว่ามีกี่ชั้นไล่จากสันลงมาหาข้างล่างนะฮะ มีกี่ชั้นก็ไล่ไล่ลงไปเนี่ยจะต้องปรากฏชั้นอย่างนี้ครับ นะอันนี้ตรงหน้าอกนะครับ นี่ตรงเศียรนะครับให้ดูลักษณะของมวลสารและการงอกเป็นชั้นความเหี่ยวนะครับความฉ่ำความนวลนะครับของสีตังอิ้ว สีปูนสุกสีปูนดิบนะครับแล้วก็การก่อนของมวลสารนะครับ เนี่ยอีกด้านหนึ่งนะครับตรงเศียรนะครับนะเห็นไหมฮะ ความเหี่ยวอยู่บนพื้นก็เหี่ยวนะครับ ทับซ้อนกันทั้งปูนดิบปูนสุกและตังอิ้วอันนี้ตังอิ้วหนักหน่อยนะครับเพราะว่าพระแก่ตังอิ้วนะฮะองค์นี้ นะฮะแต่ข้างบนนี้ทั้งก็ก่อนไปนะฮะตังอิ้วก็จะน้อยหน่อยนะฮะ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับลักษณะคล้ายๆกันนะครับ ให้ดูด้านหลังซูมอีกครั้งหนึ่งนะครับนี่ฮะให้เห็นความเหี่ยวนะฮะ ถ้าใช้กล้องส่องดีๆนะครับจะเห็นเป็นเสี้ยนเล็กๆละเอียดยิบนะครับ เล็กกว่าเล็กระดับพอๆกับ เส้นใยฝ้ายนะครับนะฮะเส้นเล็กๆเนี่ยฮะ เมื่อส่องเข้าไปจะเห็นลักษณะอย่างนั้นและไม่ได้ว่าเป็นเส้นเท่ากันหมดนะครับจากใหญ่ไปหาเล็กนะฮะ เป็นลักษณะของการงอกของปูนสุก นะครับเนี่ยฮะเส้นเล็กๆอยู่ในแถวนี้ฮะ แล้วถ้าบนสันก็จะเป็นการงอกของปูนดิบนะครับ อันนี้ต้องส่ององค์จริงนะฮะถึงบอกว่าต้องมาส่ององค์จริงจึงเขาจึงจะเข้าใจนะฮะ อันนี้ก็นอกจากจะมีก็มีคราบต่างๆนะฮะ เยอะแยะมากมายหลายชนิดฮะ การความเหี่ยวเนี่ยชัดเจนนะเหี่ยวจำนวนจึงเป็นหลักการพื้นฐานครับ ขอให้โชคดีนะครับสวัสดีครับ